สวัสดีทุกท่าน ทีมงานเราก็ยังไม่กลับนะทุกท่าน เออ มันยังไม่กลับเนาะ เออ ส่วน FC ถามเนาะว่าพระอาจารย์ที่มาใหม่โน่นนะ ท่านก็อยู่นะ ท่านไม่ได้ไปไหนนะท่าน อ่า วันนี้เห็นท่านเดินออกมา เดินมาดูนะท่าน เออ ครั้งแรกที่พระอาจารย์ ท่านที่มาใหม่นี้เดินมาดูทีมงานเรานะครับ ปกติท่านจะไม่เดินออกมานะท่าน วันนี้เดินออกมา
เราเรา
อืม เดินออกมาดูนะ
เรา
เออ เอาก็สาธุพี่น้องเอ้ย คุณหนู คุณหนู เออ
ที่หาจะ
เอาโน่นนะพระอาจารย์ท่านก็ไม่ได้ไปไหนนะท่านท่านก็อยู่ตรงนี้แหละโน่น เออ ท่านไม่ได้ไปไหนนะ ท่านก็ยังอยู่นะท่าน เออ แต่ผมเคยถ่ายท่านอยู่ครั้งหนึ่งนะครับ พอมาดามเมืองโพไปถ่ายท่านบอกว่าไม่อยากออกกล้อง <laughs> เออ เอาส่วนใหญ่ท่านก็ไม่ค่อยจะมาคุยด้วยหรอกนะท่านเพิ่นเพิ่นอยู่ส่วนตัวนะอยู่แบบอยู่แต่ในนั้นนะไม่ได้ออกมาคุยกับใครนะท่าน เออ เห็น FC ถามหานะ เอ่อ ตอนเช้าท่านก็จะมา อ่าใส่รับบาตรเนาะท่านรับบาตรจากชาวบ้านนะฮะ แล้วก็เสร็จกิจจากตอนเช้าก็จบนะ ตอนเที่ยงนะ ตอนเที่ยงไม่มี เอ่อ ไม่ได้ ไม่ได้ฉันนะท่านตอนเที่ยงไม่ได้ฉันนะ พระอาจารย์ทั้งสอง
โดยต้องโยใจเหรอ
นะที่อยู่นี่เนี่ยจะไม่ได้ฉันข้าวเที่ยงนะท่าน
มันตุ
เออ
เออเราต้องเรียกเรียนนะไหม
ฉันแต่ตอนเช้านะฮะ ตอนเที่ยงจะไม่ได้ฉันนะ
กล้อละกล้อให้ในลาดึงละกล้อเชอรี่ละ
เออ ท่านก็
อันนั้น
น่าจะ
หล่อแต่เนาะ
เอ่อ นั่งอ่านหนังสือนะมั้ง เท่าที่ผมสังเกตนะ ท่านนั่งอ่านหนังสือนะ ท่านอ่านหนังสือศึกษาธรรมะนะมั้ง
เดี๋ยวตัวไปแต่แล้วเนี่ยเราสดี
นะ อืม อ่ะ ที่บอกว่าเดี๋ยวจะปูกระเบื้องให้มัน
พวกเนี้ยใส่
หมดอีกหนึ่งกระบะซะก่อนนะ ปูกระเบื้องหมดไปอีกหนึ่งกระบะแล้วก็พอนะครับ ก็เหลือปูนอยู่สี่กระสอบนะ เหลือปูนอยู่สี่กระสอบสั่งมาทั้งหมด รอบแรกสิบนะฮะ เมื่อวานเท่าไหร่นะปูน เมื่อวานสิบห้า เป็นยี่สิบห้ากระสอบแล้วเนาะ ปูนนี่หมดไปยี่สิบห้ากระสอบแล้วพี่น้องเอ้ย อันนี้นี่ถ้าเทียบกับการเทปูนเนี่ยน่าจะพอๆกันแล้วมั้งนี่ ปูปูกระเบื้องเนี่ยเหมือนเทปูนใหม่เลยนะ เพราะว่ามันหนาทุกท่าน
จะรัวมาแล้วลักละ
เออ
จะรัวละ
ปกตินะ เวลาผมเทปูนเนี่ย เอ้ย เวลาผมปูกระเบื้องเนี่ย ผมจะไม่ได้ปูหนาแบบนี้นะ เพราะว่าพื้นมันได้ระดับอยู่แล้วไง
นี่ข้าไปเที่ยวมาตัวนี่ครับ
เออ
ไปแก้เยอะฮะ
อ่ะ
เที่ยวมาตัวนี่ข้าไปโอ้ให้ลั่นสู้มันมันก็ทิ้งว่าไปเลยไปเลยครับ
อืม
ไปจิรัวไป
เงิน
ไปปีนรอครับรอ
อะไรจะ ตอนนั้นนะ อะไรหึมเปลี่ยนนะเยอะเออโตเออมาโตยังนอนในลำตันจานบิน
นี่นะ
เออตอนในพูดหน่อยน้อย อืม มาโตละกุยนั่นแหละ
โอ้โหไปพูดอย่างนี้นะ
ตัวเขาแล้วรุ่นในเดี๋ยวเขาจะ
อืม
โอ้มาโต้ลูกเว้ยตา
ซ้ำ ซ้ำซ้ำน้อยในแหละ
โอ้ทำตัวมองเงินเก็บเปลือยสบาย
เออ
ตั้งเลยดู
จำจำติ๊กเด้อไงแก้ให้บุญเลย
โอ้ย เออ
ให้ซ้อนเจียนะ
แก้
ให้เจียนอยู่ห้องนะให้หืมเลยให้
คนว่าว่า
ให้เปียนี่จะรัดรถนะ
กินไปแล้วตัวนึง กินแล้ว
มีอะไรจะว่าเจ้าไปหลอกจระเข้
เราได้กินแล้ว
เออ
ตอนนี้กำลังคุยกันเรื่องจระเข้อยู่นะท่าน
นี่
วางแผนอ่านกิน
ว่าเราพูดไปเพิ่
อ่านกินจระเข้อยู่ปิ้งบ่ อบบ่
ก้อยตำใส่ม่วงนี่
ก้อยบ่
ตำใส่ม่วงสมนี่
โอ้ก้อยจระเข้
ยอด
โอ้สิก้อยฮัดจระเข้แล้วบ่นี่เป็นตาแซ่บเนาะ ว่ามันไปปิ้งกินคักๆคือสิคัก
ผัดเผ็ดเด้อ
อืม
เจียบางตันนั่นแอมที่สุด เยอะๆอะไร
อ่าตัวเงินตัวทองคนเพชรกันด้วยกันนะ
รู้เลย
ไปใส่แล้วพระอาจารย์
ไอ้เหี้ย
น้ำล้น
น้ำล้นแล้วพอได้คนไหนเด้อไม่รู้
อ้าวพญาหนู
ล้นนี้มันทนล้นดอกเต็มโอ่งหรือบ่
มาคู่มาเอาคู่มาตักซะก่อน
เอายานละวันน้ำล้นเรายางเอามาเนาะ
เออ เบิ่งดูล้นหรือว่าเต็ม
ออกไปซื้อของ
เอาเพ่เอาวันไหนอย่าไปกี่ต่อ
ออกออกมา
อืม
พอกี่ล็อก ตักซะก่อน
กระบองเร่ได้ที่เลย
โอ้โหสตาร์ทกี่เลย กูไปกูไปเมื่อนึงสตาร์ทกี่
ไปลงที่มาช่วยน้องนี่
บอลบอลบอลสุนัขรถ
อืม
เยอะที่เกียร์อยู่กันในยี่ห้อตัวที่ไหน
อยากแล้วก็จะเป็นในก็ได้ในก็ได้
เดี๋ยว
ได้ดูตู้แผ่นตะกี้ตู้มัน เป็นมันก็มาเพียงนาทีอะไรมั้ง
มาแน่ได้เนาะบางในบุญลบยังเหมาะ
เนี่ยมันก็บุกห้าสิบห้าสิบวะ
ห้าสิบห้าสิบ อืม จะไปทีมงานกบกับเนออาชีพตั้งเงียน
สองโมงกว่าแหละ
มันนี่นะฮะ
รู้ไปสองสองโมงกว่าหกโมงเลยเม็ดแหละ
รู้เลย
อืม
ไม่ลาเมื่อเมื่อเรามันนี่นะ
ไปนี่ให้มันช่วยก่อทิ้งโคตรอะไรนี้
มานั่งนึงเลย
ช่วยก่อเจิ้งให้เนี่ย
เสื้อยืดเฟื่องด้วยนะ
อืม
โต๊ะ
นี่แหละ
ว่านี่นะ
เมื่อเราเก็บที่บ้านนี่เขาก็
ที่เหรอ
นี่ใส่นี่ช่วย
โอ้เตอะเตอะเต็มต้องเต็มมาให้แต่เจอไปแล้วนะสิ
ก่อนี่จะกวดให้มันนี่นะ
สิ
ตัวเลอะยังไงเนี่ย
วันนี้ วันนี้สิบหกสิบเจ็ดนาฬิกาเลยนะท่านทีมงานเพิ่นว่าจิทำให้มันเสร็จแถวนี้ เพิ่นจะได้เดินสะดวกหน่อย เออเพราะว่าพรุ่งนี้ผมก็บ่ได้มา
ยังทีมงานก็ยัง
เออถ้าเพิ่นบ่ได้มามันก็จะได้แบบเดินได้สะดวกในจังน้อยเพราะหลายมือเนาะ
ทีมงานก็ยังไม่การันตี
โยกกู
อืม
สามโมงเห็นหน้าถึงปากเลย
โยเจอ มันพาดใช่เลยไอ้เชื่อตัวไหนนะเนี่ย
อืม นี่ท่านวันนี้พิเศษนะทีมงานเพิ่นห้าสิบห้าสิบว่าพรุ่งนี้จะมาอีกหรือเปล่าเพราะว่า
ก็ไม่แน่นอนบางทีส่งคนกลับกรุงเทพ
เพราะว่าถ้าเกิด เออ
พรุ่งนี้
ถ้าเกิดพรุ่งนี้เพิ่นว่างเพิ่นก็จะมาถ้าเพิ่นไปทำงานเพิ่นก็ไม่ได้มา
ได้ ได้
ฮะ
เนี่ยเจ้าไปแล้วก็แล้วหรอว่าเจ้าต้องมาพี่เจ้า
บ่ เออเอาซะนะ
ไม่เท่าให้ดอกไม่เท่าดอก
เออ
เออ
เออเอา
แม่
เออเหล้านี่มันไม่เท่า
ตาย แม่ตาในเด้บ่แม่นแม่เฒ่า
ว่าไม่ทนายบ่ โอ้ไม่ไหวหรอก
แม่
นี่ทีมงานก็
ตายแล้วนะ
ปูกระเบื้องนะ
ไปเป็นลูกกับป้าเลยเนาะ
โอ้คนไม่รู้มาฆ่าแล้ว
เดี๋ยวมันงามเหรอ
คือมีแต่แม่ยาพอปูนะ
ซื้อใน ซื้อในซื้อคือเดียวเนาะกับปันพ่อคอยเจ้าเนาะ
เออ
ยักข้ามเลยลูกพี่ยักข้ามเลย
โอ้ ซื้อคือ
ครับผม
ซื้อคือพ่อเจ้าเลยบ่เดี๋ยวนี้
ป้าใน
โอ้
ในซื้อ
เออ
ซื้อพ่อคอยแล้วตายเลยละ
โอ้
เออ
โอ้ข่อยยังอยู่ได้ยังบ่ตายได้
แม่ค่อย แม่ค่อยซื้อนางสุพี
เออ
เป็นบ่เมาเจ้าบ่เมาเนาะ
เออ
อ่า
ความหลับ
นางสุพีโคตรมหา
ไม่มีในโลก เป็นโจบดองเดียว
เออ
เจ้าทำเจ้าฟังเจ้าคือ
มาอยู่
โอ้ยฟังชื่อ
มามา
เอา ลุยงานทุกท่าน